ผมสังเกตเวลาหมาถึงฤดูผสมพันธุ์กันหมาตัวเลื้อนหุ่นไม่สวยไม่ดีหมาตัวเมียยังไม่ให้เอาเลยครับถ้าขนตัวไหนปุยปุยตัวใหญ่มันจะให้เอาเรื่องนี้เรื่องจริงเหมือนคนเลยโอเคคนเราก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งนะถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้จะยกตัวเองให้มันเกินเหตุไปจริงๆคือใช่เราเราเรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้มี มีสติสัมปชัญญะมีตรรกะมีอะไรที่เราคิดเป็นเหตุเป็นผลและส่งต่อมีภาษาอะไรเพิ่มเติมอีกนะก็ เรายกขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าเรามีอำนาจที่สุดในโลกอ่ะใครจะมาโกรธกูหรือกูเอาเอาเอานิวเคลียร์ไปยิงเอาลูกศรไปยิงแม่งเลยนึกออกเสือมึงมึงตัวใหญ่กว่ากูใช่ไหมกูยิงแม่งหมีตัวใหญ่กว่ากูกูลอกทำพรมแม่งเลยเออจงฉลามกูแดกให้ยับนึกออกไหม <laughs> ใครประกาศตัวเหนือกว่ามนุษย์กูแดกหมดนึกออกไหมก็ทีนี้ไปต่อ อ่า ถูกต้อง เพราะทำไมตัวเมียถึงเลือกกรณีหมาทำไมตัวตัวเมียถึงเลือกไงรู้ป่ะเพราะว่า ถ้าตัวเมียเลือก อ่าไอ้ขี้เลือน ขี้เลือนก็จะไม่ปกป้อง และขี้เลือนไม่ได้ถูกเขาเรียกไงพวกผอมแห้งอะไรก็ไม่ได้สู้ ไม่ชนะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยให้ชีวิตตัวเองดี ถ้าเลือกแบบนั้นลูกออกมาก็ดูไม่จืดถูกป่ะ แล้วก็ไปต่อไม่ได้ ตัวเมียก็จะหายไปตัวเมียที่ออกมาใหม่ก็จะเลือกแบบนั้นสุดท้ายสายพันธุ์นั้นจะหายไปแต่ถ้าเป็นตัวเมียที่เลือกขนปุกปุยฐานะดีอาหารครบสุขภาพดี ลูกออกมาแข็งแรง พ่อมันหาไม่เพิ่มหรือ ได้ ได้ยีนความแบดนี่ครูตี๋นี่บอกความแบดไม่สำคัญทำไมผู้หญิงถึงเลือกความแบดก่อน ได้ยีนความแบดที่กูจะไปเอาเปรียบคนอื่นจนกูตัวปุกปุยจนกูแข็งแรงจนกูกลายเป็นผู้ชนะ พอชนะปุ๊บทุกคนเคารพทรัพยากรเข้าหาที่ตัวเองผู้หญิงก็เข้าหาที่ตัวเอง พอเป็นแบบนี้ ลูกก็มีโอกาสรอดลูกสาวที่อยู่ในรุ่นถัดไป ก็จะเลือกแบบนี้ลูกชายก็จะเลือกตัวเมียได้มากขึ้นแล้วมีโอกาสอยู่รอดมากขึ้น ธรรมชาติมันคัดสรรอย่างเงี้ยนะก็ถ้าในมุมมองของมนุษย์ของคนเราเนี่ยก็คือฐานะที่ดี ผิวพรรณที่ดีหน้าตาที่ดีหุ่นที่ดี รูปร่างหน้าตาภายนอกอะไรที่มันดีๆเนี่ย ซึ่งเรารู้ว่าอะไรมันคือดีอะไรไม่ดี เพราะเราสัญชาตญาณเดียวกันทั้งโลกเนี่ยแหละทั้งโลกผู้หญิงก็เหมือนกันผู้ชายเราก็เหมือนกันเราดูผิวพรรณดีผู้หญิงก็ดูผิวพรรณดีเหมือนกัน ผู้หญิงก็จะเลือกแบบนั้นเรารู้ งั้นเราต้องทำยังไงให้เราเป็นสิ่งนั้น มันมีแค่นี้เพราะถ้าเราไม่ทำเราจะกลายเป็นแค่หมาขี้เรื้อนที่ตัวเมียไม่ให้ผสมอะ แต่ถ้าเราเป็นพวกล่ำๆบึกๆขนสวยๆอะผมสวยก็ได้หรืออะไรที่มันเสื้อผ้าก็ถ้าขนในสัตว์ก็คือเสื้อคนเราก็เสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรพวกนี้ หรือรถหรือเครื่องประดับอะไรสักอย่าง ผู้หญิงก็ให้เลือกผสมก่อนเรามีโอกาสที่จะ มียีนอยู่รอดไหมแล้วถ้ายีนสมมุติออกมาเป็นผู้หญิงลูกสาวนะ ผู้หญิงก็จะเลือกผู้ชายแบบนี้เหมือนเดิม แม้อาจจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบไม่รู้แต่ประเด็นคือ อ่าก็จะเลือกพวกอัลฟาแล้วโอกาสที่จะปกป้องมันมากกว่าไอ้พวกที่ ไม่ไปไหนแต่ไม่มีปัญญาปกป้องไหม เนอะมาแล้วถ้าเป็นลูกชายลูกชายก็จะเลือกผู้หญิงแบบนี้และทำตัวเองให้เป็นแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าเป็นยีนที่มีคุณภาพ สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้มันคือการเรียกว่าคำเดียวเลยธรรมชาติคัดสรรและธรรมชาติไม่สนศีลธรรมลุยกันต่อไป พี่เนี่ยพ่อก็หล่อแม่ก็สวยพี่ออกมาหน้าตาไม่ดีดีที่สมัยนี้มีศัลยกรรมโอเคขอบคุณเมนิมากๆถ้ามีเงินหรือมีความสามารถต้องเรียกว่ามีความสามารถก่อนแล้วก็มีเงิน แล้วก็เอาเงินไปทำศัลยกรรมทำให้สวยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเราจัดการได้ในสมัยนี้นะ ครูตี๋จะยกตัวอย่างเช่นละกันว่าพ่อหล่อแม่สวยแต่เราอาจจะได้ยีนหน้าตามาจากตาปู่ทวดหรือปู่ย่าหรือสักอย่างออกมามันเป็นการสุ่มทางธรรมชาตินะเหมือนบางคนเกิดมาพ่อแม่ก็สมบูรณ์ทำไมเกิดมาพิการวะทำไมสมองออกมาแบบนี้หรืออะไรเงี้ยมันเกิดการ คือจริงๆถ้าลึกๆก็มันเกี่ยวเรื่องโครโมโซมเลยที่มันเรียงออกมาอาจจะดูเหมือนผิดปกติแต่จริงๆแล้วมันเป็นการทดลองทางธรรมชาติว่าไอ้แบบเนี้ยที่ออกมาแม่งรอดไหมแบบนี้มัน work ไหมก็เหมือน ปัจจุบันเนี่ย มนุษย์เราจะมีเชิงกรานทั้งหญิงทั้งชายมันแคบลงกว่าพวกประเภทลิงเยอะเลยจากพอเราวิวัฒนาการจากตรงนั้น คือพวกเชิงกรานกว้างใช้พลังงานเยอะเนี่ยอยู่ไม่รอดตายหมดใครที่เลือกผสมแบบนั้น <gasps> กูอยากได้เชิงกรานกว้างๆหรืออะไรประมาณเนี้ยโอ้คุ้มอย่างนี้ดีตายหมดไม่รอดใช้พลังงานเยอะหาของกินไม่ทัน แต่คนที่เนี่ยเป็นรูปร่างปัจจุบันที่มนุษย์เราทุกคนส่วนใหญ่เป็นกันเนี่ย มันรอดมันเลยเหลือเป็นสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวแล้วมันจะมีการสุ่มเดี๋ยวสะโพกกว้างเดี๋ยวกรามใหญ่ เดี๋ยวเหมือนพิการเดี๋ยวเหมือนอะไรที่มันแปลกแยกไปมันคือการทดลองและถ้าแบบนั้นมันดี มันจะเริ่ม work ก็เหมือนถ้าเราเป็นลิงอ่ะ เขาเรียกว่าสรีระเราก็จะไม่เป็นแบบนี้ถูกปะ แต่พอเราเริ่มมีสักคนหนึ่งที่แปลกแยกออกมาจากลิงปกติ เฮ้ยเชิงกรานแคบลงแม่งยืนสองขาได้อะสมมตินะเอาเอาเอาคิดเป็นแคบๆนะเร็วๆนะทำอะไรเร็วๆยืนตรงนี้ได้เฮ้ยประสิทธิภาพดีกว่ามองสูงกว่าหานู่นนี่นั่นได้ดีกว่าประสิทธิภาพหลายๆอย่างมันดีกว่าไอ้แบบนี้เลยรอดแล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นจากแค่คนเดียวในร้อยคนเป็นสองเป็นสามเป็นครึ่งนึงเป็นเจ็ดสิบแปดสิบจนสุดท้ายอีแบบเดิมอ่ะมันอยู่ไม่รอดก็เลยหายไปแล้วแก้ตรงนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากนี้เพื่อให้เราไม่ ไม่รู้สึกแปลกแยกกันไปเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือการทดลองธรรมชาติแม้อาจจะดูแปลกจากคนอื่นถูกคนอื่นบูลลี่หรือ ประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นแต่มันก็คือธรรมชาติเราต้องยอมรับและประเด็นปัจจุบันเราสามารถที่จะเปลี่ยนธรรมชาติได้ไม่สวยไม่หล่อศัลยกรรมได้ แต่ว่าคนที่ทำได้ก็จะได้เงินได้ความมั่งคั่งไปได้อำนาจต่อรอง นะ เพราะว่าเขาตอบโจทย์เราเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้เราหล่อหรือสวยจ่ายเท่าไหร่เท่ากันเพราะเขาคิดเขาฉลาดเห็นไหมความสามารถเขาก็จะหาเงินจากเราได้และเงินจากเราเขาก็จะไปทำซื้อบ้านซื้ออะไรเขาก็จะ level up ขึ้นไปอีกปัจจุบันข้อมูลความรู้ คือ number one ศึกษาให้เยอะเมื่อเรามีความรู้แม้หน้าตาเราจะไม่ดีแต่เราทำงานหลังบ้าน มันเหมือนกับปัจจุบันเนี้ยพวกแอปนี้แอปอื่นๆที่มันเจ๋งๆอ่ะที่ เอ ไอ อะไรเนี่ย คนที่เขียนโค้ดเรายังไม่รู้เลยหน้าตาเขาเป็นยังไง ถูกปะแต่เขาก็ได้เงินเยอะเช่นกันสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้นี้แล้วเมื่อเขาได้เงินเยอะเขาจะไปทำอะไรก็ได้ฉะนั้น ศึกษาเยอะความรู้คือ number one ลุยกันต่อไป ธรรมชาติสัตว์โลกตัวไหนชนชนะก็ได้ตัวตัวเมียไป ส่วนคนที่มองความสำเร็จในมุมมองผู้หญิงก็จะมองอีกแบบนึงโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆผู้ชายที่ชนะแล้วเหนือกว่าผู้ชายคนอื่นคือผู้ชายเรากันเอง ถ้าเรามองกันเองเราจะรู้ว่าเหนือกว่ากันก็จะมีมีอะไรไม่มาก หน้าตาดีกว่า ชื่อเสียงดีกว่า อำนาจมากกว่า เงินเงินทองมากกว่าหุ่นดีกว่า เราจะมีมิอย่างหรือ taste ดีกว่าก็ได้แบบโอ้มันแต่งตัวดูแพงเลยหรือในวงการนั้น ในอาชีพการงานแล้วแต่ก็พวกเกี่ยวกับชื่อเสียง connection เนี่ยนะพอเหนือกว่าปุ๊บมันไม่ใช่ว่าเหนือกว่าปุ๊บแล้วมันจะ <laughs> ผสมโอเคในสัตว์โลกมันก็จะผสมมั่วแต่ เมื่อเราเหนือกว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่นเราโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผู้หญิงเข้ามาสมมตินะยี่สิบสามสิบคนคือไม่ได้เข้ามาแบบวิ พี่คะผสมกับหนูเนี่ยไม่ใช่มันเป็นลักษณะที่ว่าเราหยอดเฮ้ยไอ้น้องคนนี้น่ารักหยอดไปดูดิอ้าวตอบสนองดีเพราะคุณค่าพอเลเวลสูงมากพอหยอดคนนี้ทุกคนตอบสนองดีคุยกันดีแล้วหมดห้าคนสิบคนคุยกับเราเต็มไปหมดแต่เราไม่ได้เลือกเซ็กนะเราเลือกสักคนหนึ่งที่น่าจะโอเคมากับเราแม้ตอนแรกเธออาจจะสัมสอนแม้ตอนแรกเธออาจจะนิสัยไม่ดีแต่เธอรู้ถ้าเธอไม่ปรับตัวเธอจะเสียผู้ชายคนนี้ไปมันจึงเกิดอาการที่ว่าถ้าเราเลเวลสูงพอผู้หญิงจะปรับทุกอย่างเข้ากับผู้ชายหมดเลยมึงไม่ต้องไปสนว่าผู้หญิงเป็นยังไงพอเราเจ๋งมากพอต่อให้ เจ้าชู้แรดล่านอะไรไม่รู้หรือนิสัยห่วยแตกไม่ยอมล้างผ้าล้างจานอะไรสักอย่างนะ พอมาอยู่กับเราแล้วเราบอกว่าเราต้องการอะไร ผู้หญิงจะปรับตัวเข้าหาเราหมดเลยแบบไม่มีข้อแม้ เก็ตปะเพราะว่าเธอหาแบบเราไม่ได้เธอจะกลัวเสียเราไป แม้ผู้หญิงจะเหนื่อยเท่าไหร่เจ็บปวดเท่าไหร่ผู้หญิงก็จะทำเราเห็นตัวอย่างอยู่ว่า เจ็บเหนื่อยแทบตายพอสุดท้ายผู้ชายไม่เอาค่อยมายอมแพ้เอาพวก simp พวก nice guy level ต่ำทีหลัง แต่ตอนแรกเธอวิ่งไล่ตามแล้วเหนื่อยปรับตัวทุกอย่างละลายตัวตนเธอก็ทำมาแล้วตัวอย่างก็มี โหดโหดเมื่อไม่นานมานี้เราก็เห็นปรับตัวชิบหายไวป่วงหมดสำหรับคลิปนี้ ครูตี๋ก็ฝากไว้ที่ผู้หญิง ฝืนคุณค่าผู้ชายไม่ได้หรอกถ้าไม่ศิโรราบก็หายไปฉะนั้นเลยเหลือแต่สายพันธุ์เดียวคือศิโรราบเท่านั้นไม่ศิโรราบก็ไม่ได้ผสมพันธุ์ไม่ได้รับการปกป้องหรือดูแลดูแล สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป
ครูตี๋เขามาแล้ว สายตาแววว่าอยากจะรู้ วิชาคอมแอนเทคไม่แค่เรียนให้จบต่อไป Teach you how to call, teach you how to flirt ทำให้สาวใจหลงไหล เอาใจเธอจนกว่าจะเป็น Bad boy with a heart of gold ครูตี๋สอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในวงกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ เรียนรู้ในโลกของเขา เคล็ดลับให้ซ่อนกลางไม่ให้ใครจับตาจับใจ ทำให้สาวใจลอยไป Teach you how to dance, teach you how to fight สร้างเธอให้เป็นแสนเจ้าชู้ ลุกขึ้นมาเป็นเทพน้อยดึงใจสาวให้หลงไหล ครูตี๋สอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในหัวกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ วิชาคอมแอนเทคไม่แค่เรียนให้จบต่อไป Teach you how to call, teach you how to flirt ทำให้สาวใจหลงไหล เอาใจเธอจนกว่าจะเป็น Bad boy with a heart of gold ครูตี๋สอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในหัวกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ เรียนรู้ในโลกของเขา เคล็ดลับให้ซ่อนกลางไม่ให้ใครจับตาจับใจ ทำให้สาวใจลอยไป Teach you how to dance, teach you how to fight สร้างเธอให้เป็นแสนเจ้าชู้ ลุกขึ้นมาเป็นเทพน้อยดึงใจสาวให้หลงไหล ครูตี๋สอนจีบสาว สอนให้เป็น bad boy ก้าวเข้าไปในหัวกว้างให้เธอเป็นแสนพิเศษ